เอาทุกคนเมื่อกี้มันเผลอไปปิดเด้อ โอเค เรามาต่อเลย อุปสรรคเป็นของขวัญที่ดี เราต้องเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไปพลิกต่อไป แต่ หนังสือถูกปิดลง กดอ่าน เดี๋ยว ป้า
อะไรหรอ
เนี่ย
คืออะไร
ของที่ระลึกถึงจากการกลับบ้าน
อ่า
เกมย้อนเวลา โอเค ต่อไปเราจะไปดู YouTube นะ ว่าเกมย้อนเวลาเป็นยังไง
ผมอยากหยุดแล้วอะ เล่นไม่จบอะ ไม่ไหว โอ้โห ถ้างี้กูก็ตายดิเหี้ย รับมือสภาวะทางอารมณ์ลบ ของ ในระหว่างเล่นสามารถ
อากาศวันนี้เหรอ เป็นวันที่ฟ้าสวยนะ
นี่คือเกมที่เราเล่นไปเด้อ
คุณแหงนหน้าขึ้นมองฟ้า เห็นนะ
ถูก
ตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่บนรถ รถคันนี้ กำลังแล่นย้อนกลับไปยังที่ที่คุณจากมา ความรู้สึก เมื่อคิดถึงบ้านหลังนี้คือ ความรู้สึกที่ผมคิดถึงบ้านตอนเด็กๆเหรอ ผมเศร้าอ่ะ รถจอดลงที่จุดเริ่มต้น มันไม่ได้มีห้องอะไรแบบนี้นะ มันเป็นบ้านไม้ ตามบ้านนอกอะที่ใต้ถุนอะมันจะเป็นดินแดง แล้วก็มีชั้นที่สองที่เป็นบ้านไม้ แล้วก็จะมีคอกวัว มีวัวสองสามตัวอยู่ข้างๆบ้าน ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ คุณเปิดประตูเข้าไป กวาดสายตาไปทั่วบ้าน
ทำไมนะคะ
แล้วคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่มันเคยเป็นสมัยคุณ ตอนเด็กๆ มันจะมีทีวีเครื่องหนึ่ง พานาโซนิก เป็นจอแก้ว แล้วก็ ทุกวันในตอนเย็น พ่อแม่ ผม แล้วก็พี่สาวจะแย่งกันดูทีวีเครื่องนั้น เพราะว่าบ้านเราอะจน พี่สาวจะชอบดูละคร ผมจะชอบดูเกมซ่าท้ากึ๋นกับแม่ เวลาละครมันเล่นแล้วมันโฆษณาปุ๊บผมก็จะแย่งไปกดไปเปิดดูเกมซ่าท้ากึ๋น แต่ถ้าวันไหนพี่สาวผมมันติดละครมากๆอะมันไม่ยอมให้ดูเกมซ่าท้ากึ๋นอะผมก็จะ ต่อยมัน ทะเลาะกันตลอดนั่นเป็นความทรงจำที่ชัดที่สุด ที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันเลยนะ ในสมัยตอนผมเด็กๆโอเคต่อไป
บายบายแค่นี้นะทุกคน อย่าลืมมาไปเล่นกันนะ
ยังจำได้ไหมว่าสิ่งที่คุณชอบทำในวัยเด็กคือ